ดูพี่น้อง ผักอีลื่น ผักอีลื่นแม่ฉัน ฉันเอาไปหว่านก็เริ่มเกิดเริ่มงอกแล้วนะ ฉันก็เลยไอจะมาเก็บเนี่ยลูกสุกมันเนี่ยเยอะแยะพี่น้อง แต่เขาว่าเอาตอมันไปปลูกมันจะไว แต่ของฉันมันก็เริ่มขึ้นแล้วล่ะนะ เอาเม็ดมันไปหว่านหว่านหว่านไว้ข้างรั้วบ้านฉันนะ โอ้ยพี่น้องดูดิ ดูใบ ดูใบเด้อพี่น้อง ลวกกินต้มกินเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกใส่แข้งหัวไว้เนี่ยนะโอ้ย เยอะใบอันนี้เด้ ใบนิ่มๆเนาะ ฉันก็จะมาเก็บเนี่ยเนี่ยเมล็ดมันเนี่ยนะ อืมอืมเก็บเมล็ดมันไปผ่านใส่ข้างรั้วพี่น้องเอ้ย ก็เรียกอะไรปลูกทีเดียวก็ได้กินทั้งชีวิตนะนะปลูกทีเดียวก็ได้กินทั้งชีวิตนะนะเอาไปปลูกไว้อันนี้ไว้นะเผื่อเพื่อนพงเพื่อนบ้านเขาอยากจะมาเก็บไปรับไปเกียอะไรกะเผื่อเขาอยากได้ พอมันโตแล้วเนาะเผื่อเขาอยากได้พันธุ์ได้พันธุ์มันไปปลูก ใส่รั้วเจ้าของมั่งเนาะเวลานั้นเขาจะมาขอเก็บเอเขาเรียกอะไรนะเมล็ดมันหรือเนาะนี่มากมายเมล็ดเอาละดูแค่นี้กันก่อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเพียพี่น้องเมล็ดเยอะแยะนะผักอีเลื่อนนะผักอีเลื่อน